สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวแบบนกกีวี นกกีวีสามารถพบได้ที่ biome jungle โดยเมื่อผู้เล่นถือ seed นกกีวีจะเดินตามและสามารถใช้ในการ tame และผสมพันธุ์ได้ และเมื่อ tame แล้วสามารถสั่งให้นั่ง หรือยืนได้ โดยเมื่อผู้เล่นฆ่านกกีวี นกกีวีจะ drop เมล็ดข้าว นกกีวีที่ tame แล้วสามารถใช้ในการเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ได้ โดยมันจะนำผลผลิตที่เกี่ยวได้มาให้กับผู้เล่น โดยนกกีวีสามารถเก็บเกี่ยวบีทรูท แครอท wheat และมันฝรั่งได้ แต่จะไม่สามารถเก็บเกี่ยวแตงโมและฟักทองได้นะครับ โดยเราสามารถใช้นกกีวีในการทำฟาร์มปลูกผักแทนวิลเลเจอร์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาก่อน สวัสดีครับ